เอาสองชั้นหนึ่งสามารถนั่งนี่ โอ้ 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 ไปมาขยับไปหม่องเสาน่ะ โอ้ย เออ เออ วันนี้เราจะมาซื้อหมอน ใช่ไหม
แต่ผู้ชายก็สีนี้
ไหน ไหน หาเอา
ทางนี้ ทางนี้ นี่ไง โทษ ทำไมมีสีน้ำเงินปีนี้
หาให้เขาหาให้
ต้องเอาเขียวเหนียวซับเหรอ
ก็ได้
ปีที่แล้ว นี่เราอันนู้น อันนี้อะไร อันนี้สำหรับนั่งเล็กๆ อะไรนี่ 200 เนี่ย อะไรเนี่ย
นี่แหละ
อะไร พรม 30 บ่หน่อยเด้อนี่ เขาพับไว้อยู่ มันเป็นพรม สีนี่ นี่ นี่แม่ สีนี่ก็งามเด้อ
นี่เหรอ
แม่น งามบ่ บ่
คนมาเขียวเขียว
มาเขียวบ่ เขียวหรือน้ำเงิน เขียวหรือน้ำเงิน เอาเขียว เขียวก็ได้ บ่มีทอง บ่ ถามเพิ่นซะก่อน มันมีทองบ่
มีอันนี้สีทองบ่แม่ แม่จ๋า
บ่แม่นปูน คนขาย
ผู้ขายไหม มีทองบ่
มีจักสีจ้ะ
มีจักสีนี่
เอาจักมีจักสีวะติ มันก็สิเล่งใส่ เล่งอยู่นี่ละแม่นี่ เออ เอามีกี่สี มีสีหนึ่ง มีสามสีจ้ะ หนึ่งสี สองสี สามสีจ้ะ หนึ่งสี สองสี
อันแบบพุ่นเลยค่ะแม่
แบบนี้ก็สิมีอยู่ อันนี้ 800
อ๋อ เฮาพุ่นอันนี้อันน้อย
อันนี้ก็สิมีอยู่ ออกแดด
เพิ่นให้ฟรีบ่จ้า
เดี๋ยวยังจะเอาดอก
แม่ เขาว่าจะใส่เสื้อ
คือ
บ่
พอกัน
บ่ถือ เจ้าอย่าดึงนะ เจ้าอย่าดึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเงินก่อนเพิ่นว่า โอ้ ยังมาบ่ซื้อของ เดี๋ยวข้อยไปเอากระเป๋าให้ เพราะว่าเจ้าลงยาก เฮามาซื้อบะสีใดนี่แม่
บ้านหัน
บ้านหัน หันนี่
กันทละ
หันซ้ายหันขวาน่ะบ่
จ้า
ป๊าด แม่มาซื้อประจำเลยบ่
จ้า
อ๋อ ร้านเพิ่นบักใหญ่เลย
ร้านนี้
เอาหยังอีกบ่จ้า
บ่
โอเค ไป